สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว เรือลำใหม่ของบริษัทนะครับ เป็นเรือตกปลาขนาด 40 ฟุต ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร 5 80 นะครับ 2 เมตร 80 ความกว้างของเรือ นะครับ นี่ครับความกว้างของเรือ ลำนี้นะครับ ถ้าเอาตรงนี้ก่อนเลยก็คือมีบันได 2 จุด บันไดสำหรับเล่นขึ้นชายหาด บันไดสำหรับเล่นน้ำนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 225 นะครับ ตอนนี้เรือลำนี้ใส่ 225 กับใบพัด pitch 16 อยู่นะครับ ลำนี้วิ่งได้ 5,900 รอบ ความเร็วสูงสุด top speed อยู่ที่38 นอตนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านเปลี่ยนเป็น 250 เนี่ย ผมยังไม่ได้ลองแน่ชัดนะครับ แต่จากประสบการณ์แล้วผมคิดว่าเรือลำนี้น่าจะถ้า 250 รอบน่าจะได้ รอบใบถ้ารอบใบพัด 16 เนี่ยน่าจะได้อยู่ที่6,300 อันนะครับ จนมันสุดที่ 6,300 เลย แต่ถ้า 250 แล้วท่านก็ใช้ใบพัดที่ pitch 17 เพื่อที่จะให้รอบมันตกลงมาหน่อย มันจะได้ความเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะ ได้ความเร็วอย่างน้อยต้องมี 40 41 12 น็อตแน่นอน นะครับ เครื่อง ท่านสนใจงบประมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็น 225 ราคาก็จะลงมาแต่ของไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเป็น 250 เพราะว่า 250 กับ 225 มันเป็น body เดียวกัน เครื่องยนต์ทุกอย่างมันต่างกันที่ ECU ต่างกันที่การฉีดน้ำมันหรืออะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเล่น 250 น้ำหนักเท่ากัน ได้รอบมากขึ้นแรงขึ้นเร็วขึ้น นะครับ ประหยัดน้ำมันขึ้นถ้าท่านวิ่งความเร็วเท่ากันนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าท่าน เครื่องใหญ่ท่านก็อัดเร็วดังนั้นมันก็กินน้ำมันกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ <coughs> ทีนี้กลับมาที่ตัวเรือนะครับ บันไดอันนี้ก็จะสามารถยกขึ้นลง ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกที่จะล็อกเนี่ยไม่ต้องมีเพราะว่ามันหนืดในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็ มันไม่หล่นลงมานะครับ ที่ผม test มามันก็ไม่หล่น นะครับ ส่วนพอมาถึงตรงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเรือส่วนใหญ่เนี่ยครับเขาจะชอบเอา ให้มันมาอยู่ตั้งขาตั้งเนี่ยมาอยู่ข้างบน แล้วก็ทำให้คนเนี่ย เตะแล้วก็เลือดสาดได้นะครับ ดังนั้นอันนี้หมดปัญหาครับ แต่ว่าเวลาแกะประกอบหรือว่ามีการชนสเตนเลสมาอาจจะแก้ไขยากหน่อยนิดนึง นะครับ พื้นก็เป็นพื้นโฟมนะครับ นิ่มครับ เหมือนเรือนอกครับ เราสามารถ custom โลโก้จาก ได้หมดเลยทั้งทุกส่วนของเรือนะครับ ทีนี้ที่แตกต่างกับโฟมทั่วไปที่ในท้องตลาดที่ในเน็ตขายเนี่ย อันนี้มันเป็นไซส์พิเศษที่สั่งทำมา มัน เข้ามุมเข้าโค้งเนี่ยมันเป็นการวัด ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็สามารถเล่นขอบได้ ถ้าท่านซื้อทั่วไปเนี่ย มันจะไม่สามารถเล่นขอบได้ มันจะเป็นแบบทื่อๆ เส้นมันจะเป็นเส้นๆ แล้วพอเข้ามุมปุ๊บมันก็ต้องเข้าแบบทื่อๆ นะครับ ส่วนเรือลำนี้เป็นไฮดรอลิก ไฮดรอลิก Sea First นะครับ น่าจะ CC น่าจะประมาณ ผมไม่แน่ใจ CC แต่ว่ารอบเนี่ยน่าจะประมาณ 5 รอบ หมุนจากซ้ายสุดไปขวาสุดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น arm แข็งแรงตัวใหม่นะครับ ซึ่งปกติเขาจะใช้เป็น arm แล้วก็มีเหล็กหน้าเครื่องยืดออกมา แต่ว่าอันนี้มันเป็น arm ที่สำเร็จรูปมายึดเครื่องต่อเครื่อง ข้อดีของ arm ตัวเนี้ยมันใส่น็อตตัวหลัง มันไม่ใช่น็อตตัวนี้ มันเป็นน็อตตัวหลัง พอมันเป็นน็อตตัวหลังเนี่ยมันจะทำให้เครื่องอ่ะเลี้ยวสุด จากปกติถ้าคุณต่อ arm ออกมาเนี่ย ถ้าคุณต่อ arm จากตรงเนี้ยต่อออกมาตรงนี้แล้วยึด arm เนี่ย มันจะทำให้เครื่องเลี้ยวไม่สุด แต่ตัวเนี้ยเลี้ยวสุดนะครับ มันก็ทำให้วงเลี้ยวแคบลง ก็กลับมาที่ตัวเรือนะครับ อันนี้ก็ น้ำมัน น้ำ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรู เดนน้ำทิ้งจากเวลาฝนตกหรือว่าน้ำเข้าเรือเนี่ยมันก็จะเดนออกทันที พวกที่สำคัญที่สุดที่เขาชอบกันเพราะว่ามันเป็นทราย พวกทรายเวลาขึ้นเรือมาแล้วมันเอาออกยาก เขาก็จะชอบตรงนี้ถ้าออกไปแล้วมันก็จะดีนะครับ มีประตูสองฝั่ง เปิดปิดเข้าออกง่ายไม่ต้องก้าวสูงนะครับ แต่ว่าการกันน้ำด้วยภายในตัวเวลาคุณถอยลงเรือ หรือว่าคุณเอาลงจากแรมเนี่ย มันก็จะสามารถขึ้นลงได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ปิดประตู ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะมีปั๊มน้ำนะครับ ฉีดล้างเรือนะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ ซ้ายขวาล้างเรือนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่เสียบเบ็ดไว้ trolling ปลาได้นะครับ trolling เหยื่อปลาได้ ตรงนี้มีหมดเลย คุณจะ trolling กี่ตัวก็จัดไปเลยครับ มันสายพันกันหมดนะครับถ้าคุณทำเยอะๆ นี่นะครับกลับมาข้างบน ตรงนี้ก็เก็บเบ็ดได้นะครับ ด้านข้างก็เก็บเบ็ดได้นะครับ เนี่ยซ้ายขวานะครับ อย่างน้อยๆที่ผมนับอยู่เนี่ย ตรงนี้ก็มี อัน3 4ช่องก็4 3 12ข้างบน12อีก6 6 12 18แล้วก็เสียบข้างหลังอีกก็โอ้โหเยอะ20กว่าอันนะครับ ข้างหลังตรงนี้กว้างมากนะครับ ช่องแฮชช่อง4ช่องนอกเนี่ย1 2 3 4เนี่ยนะครับเป็นฝาแฮชเก็บของนะครับ ท่านจะเก็บน้ำแข็งอะไรก็ได้เพราะว่ากำแพงตัวผนังมันนะครับ ตัวผนังมันเนี่ยนะครับ เป็นโฟม พื้นเป็นโฟมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นโฟมนะครับเป็นโฟมถ้าภาษาเรือPVC โฟมมันจะเป็น insulation ขนาดระดับหนึ่ง เก็บกักความเย็นระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีโช้คทุกบานนะครับ ทุกบานมีโช้คหมด นะครับ เวลาท่านเปิดมาก็มันก็จะ ไม่ต้องมานั่งล้มปิดกันตึ้งตั้งตึ้งตั้งนะครับ มันก็ไม่ต้องมานั่งใช้มือจับ โฮเอาไว้นะครับ ส่วนอันนี้อันใหญ่เนี่ยเป็นถังน้ำมัน นะครับ ถังน้ำมัน นี่นะครับเปิดนะครับ เปิดมือเดียวได้สบายนะครับซึ่งสมัยก่อนมันไม่สามารถทำได้นะมัน โอ้ยกกันเรียกเพื่อนยกกัน ถังน้ำมัน400ลิตรครับแล้วก็ถังน้ำ ร้อยหน่อยๆนะ มีเกวัดน้ำมันน้ำวัดน้ำนะครับทั้งคู่ นี่นะครับ โชคปิดเติมน้ำได้สบายครับแล้วก็การกระฉกของน้ำมัน ลดลงครับเพราะเราใช้ท่อใหญ่ เราแก้ไขมาเกือบหมดแล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็ปิดนะครับแล้วก็ปิดอันนี้ นะครับนี่ผมมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง ถือฝาแฮชสบายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลไลฟ์นะครับก็จะเป็นบ่อปลาเป็นนะครับก็ มีปั๊มน้ำนะครับเป็นน้ำวนนะครับอันนี้แกะบ่อออกมานะครับเสร็จแล้วก็เปิดนี่ นะครับ พอท่านเปิดตรงนี้ก็จะมี เป็นกระจกนะครับให้ลูกท่านมองได้นะครับ <laughs> แล้วก็ตรงนี้เป็นรูเดนน้ำ น้ำล้นแล้วก็รูน้ำเติมนะครับ ก็จะมีตามนี้ตามสูตร เนี่ยนะครับ นี่นะครับ มาที่ข้าง คนขับนะครับใต้คนขับก็จะเป็นห้องเก็บของ นะครับเก็บชูชีพเก็บสมบัติอะไรนะครับมีปั๊มน้ำนิดหน่อยนะครับ นะครับ ประมาณนี้ ฝาแฮชมีซีลนะครับกันน้ำแล้วเราก็ซิลิโคนที่ขอบ หมดแล้วก็ หมดกังวลเรื่องน้ำเข้านะครับ นี่นะครับปิดไป ตรงข้างเรือก็มีตะข่ายเก็บของโชว์ได้นิดหน่อยเก็บของได้นิดหน่อยนะครับ ใต้คนขับก็เก็บของได้นิดหน่อย ข้างๆก็มีอีกเก็บกันไปฮะ นะครับ ฝาแฮชตรงนี้ก็กันน้ำนะครับ เก็บของได้อีกนิดหน่อย จริงๆฝาแฮชตรงนี้ท่านสามารถดีไซน์ให้เป็นที่เก็บเบ็ดก็อีกได้นะครับแต่ว่ามันโค้งผม เราไม่รู้ว่าเราจะทำได้แค่ไหนมันอาจจะเป็นช่วงระยะสั้นๆนะครับเก็บอะไรก็แจ้งเรามานะครับราวสเตนเลสจับนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็มีที่เบ็ด ที่ใส่เบ็ดเป็นช่วงๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิลลาสนะครับแต่ว่าเนื่องจากมันเป็น demo มันยังไม่เสร็จผมรีบอยากถ่ายรูปให้ท่านดูก่อน นะครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็เดี๋ยวมันก็จะเสร็จเรียบร้อยเป็นสเตนเลสกดลงไปเวลาตัวนี้สามารถปรับให้โยกปึ้งเสร็จแล้วมันก็จะทิ้งสมอแบบด่วนนะครับบางทีคุณจะหลุดหมายอ่ะน้ำมันซัดมาจะหลุดคุณปลดปุ้ม ลงเลยก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็สามารถกดช้าๆมีปุ่มขึ้นปุ่มลงช้าๆได้นะครับ แล้วก็มาถึงห้องสมอนะครับห้องสมอผมเปิดนะครับเปิดนะครับ ห้องสมอเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องสมอมีไฟฟ้ามีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ นะครับเราใส่แบตเตอรี่ไว้ตรงนี้อันนึงแล้วก็สมอถ้าทำเสร็จทุกอย่างมันก็จะเรียบร้อยกว่านี้นะครับ มีโช้ค ก็ ไม่ล้มตึ้งก็ล็อกอยู่ไม่ต้องมานั่งตีกัน ปิดนะครับโลโก้สามารถ custom ได้หมดทั้งลำเลยนะครับ แล้วก็เบาะเบอร์สามารถเปลี่ยนสีได้หมด อันนี้เป็นห้องเก็บของอีกห้องหนึ่งนะครับ กันน้ำนะครับมีซีลมียางดำรอบนะครับแล้วก็ รูน้ำไหลออกนะครับต่อออกไปนอกท้องเรือเลย เวลาฝนตกก็ท่านหลับสบายครับไม่ต้องเครียดถ้าท่านจอดอยู่ นี่นะครับ ฝาแฮชชนี้นะครับฝาแฮชหัวเรือ เดี๋ยวผมเปิดให้ท่านดู นิดหน่อยนี่นะครับก็จะมีล็อกทุกฝาแฮชมี ฝาแฮชที่มันหนักๆทุกอันเนี่ย มันก็จะมีโช้คให้หมดนะครับตรงนี้ก็กูเก็บปลาได้เยอะเก็บของเก็บชูชีพเก็บอะไรก็เก็บไปเลยนะครับ ทีนี้มาที่อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น sunbed นะครับ ก็ ครอบครัวสาวๆถ่ายรูปตรงนี้นี่เหมาะที่สุดเลยครับ นะครับแล้วก็ด้านล่างของตัวเนี้ยนะครับสามารถ custom ได้เป็นหลายอย่าง อย่างยกตัวอย่างอันเนี้ยเนี่ยนะครับก็จะเป็น เนี่ยครับสามารถเปิดได้นะครับ เปิดเสร็จท่านก็ลงไปข้างล่างได้เลยชวบ เนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้าห้องน้ำได้ผู้หญิง สำหรับการไปเรือแล้วไปกับผู้ชายแล้วผู้หญิงมาฉี่เนี่ยนะครับแฟนผมเนี่ย ไม่ได้เลยครับก็เลยพอมีอย่างนี้มาเขาก็ฉี่เฉอสบายสบายนะครับเขาก็ไม่อายไม่เขิน นะครับก็ตรงนี้สามารถแก้ไขให้เป็นห้องนอนเป็นอะไรก็ได้อีกนะครับ ถ้าท่านอยากจะไปค้างแคมนั้นค้างแรมกลางทะเลนานๆก็สามารถอัปเกรดได้นะครับเรายินดีให้คำแนะนำทุกอย่างนะครับ ถ้าท่านอยากจะใส่แอร์ที่เป็น DC ก็เราก็ทำได้นะครับ มาหลังคานะครับด้านบน นี่นะครับหลังคาด้านบน ใหญ่ครับบัลเริ่มครับไม่ร้อนแน่นอนตอนนี้อากาศร้อนนะครับแต่ว่าด้านในตรงกลางนี่ก็ไม่ร้อนนะครับ ทีนี้ถ้าขึ้นจะขึ้นไปชั้น2เนี่ยตรงนี้สามารถอัปเกรดได้อีกเจาะฝาแฮช ให้ลมมัน flow เข้ามาด้านหลังด้านในแถมยังสามารถปีนขึ้นบันได ขึ้นไปข้างบนกระโดดน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ ได้อีก มีตรงไหนอีก ราวสเตนเลสข้างบน ใส่ เบ็ดนะครับเก็บของมาถึงตรงนี้เก็บของตรงนี้นิดหน่อยตรงนี้ก็เป็นช่อง เก็บของนะครับสามารถใส่ พวกอุปกรณ์ตกปลา ใหญ่ครับในห้องนี้เหมือนจะเล็กนะแต่ใหญ่ นี่นะครับเก็บอุปกรณ์ตกปลาเขียงเขิงเลยยัดเข้าไปในเนี้ยสเตนเลสโครงอันนี้นะครับแข็งปึกเดี๋ยวผมโยกให้ดู เนี่ย เนี่ยโอ้โหแข็งมากมันถ่ายยากลำบากนะครับ แต่ว่าแข็งแรงซับวูเฟอร์ข้างบนหนึ่งตัวนะครับ กับลำโพง เป็นผมไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร แต่ว่าลำโพงตัวนี้มันเป็นตัวไซส์ใหญ่กว่าปกติ คือดอกมันเท่ากัน หน้ามันอ่ะ6 นิ้วเท่ากันแต่ความอ้วนข้างหลังมันใหญ่ขึ้น มันทำให้เสียงขับออกมาดีขึ้นนะครับ ผมไม่ค่อยถนัดตัวนี้ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Aquatech นะครับ ชุดลำโพง แล้วก็ GPS ตัวนี้เป็น Lowrance สิ่งที่ผมอยากจะให้เจ้าของเรือลำนี้ที่ซื้อไปถ้าจะเอาไปนะครับ อยากให้จัดจอตรงนี้ครับ20 12 นิ้ว 12 นิ้ว2ตัว หรือว่าจะ16 นิ้วก็ได้แล้วแต่นะครับ มันใส่ได้ ถ้าท่านใส่นะจอหนึ่งท่านก็ดูจอปลาใช่ไหมไอ้ดูแผนที่ใช่ไหม อีกจอหนึ่งท่านก็ ดูความลึกดูหมายของท่านดูหิน ดูปะการังอะไรของท่านแล้วท่านก็จับคู่กันแล้วท่านก็ทิ้งสมอ มันก็จะดีกว่าใช้จอนี้เล็กๆนะครับ <coughs> นี่ผมเปิด GPS นะครับ นี่ก็เปิดนี่ให้ท่านดู ใน GPS ตอนนี้ที่ในเรือลำนี้มีก็จะมี GPS ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้ออนว่าเป็น AIS นะครับ ตามมาตรฐานกรมเจ้าท่าที่จะต้องมีนะครับ เพื่อที่จะดูเรือลำนู้นลำนี้ นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนให้สามารถเรือใหญ่มองเห็นเราได้นะครับ ทีนี้ มาที่ตัวนี้ก็จะมีวิวปั๊ม2ตัว ตัวกลางท้องเวลาเรือจอดน้ำมันจะตกท้องเรือ แล้วก็ท้ายเรือ มันก็จะตกเวลาเรือวิ่งนะมันก็อยู่ท้ายเรือ สปอตไลท์ GPS VHF VHF ยังไม่มีนะครับต้องซื้อใส่ต่างหากสเตอริโอเครื่องเสียงก็เปิดนี่มันก็จะมาติดนี่ ปั๊มน้ำล้างเท้าล้างปะล้างของทั่วไปหลังเรือ ปั๊มน้ำเป็น spare DC outlet spare ไฟข้างในเรือ ไฟเขียวแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะต่อติดนี่อันนี้โหลดเสร็จยัง โหลดเสร็จแล้ว <coughs> ชุดคอนโซลตัวนี้นะครับพวงมาลัย Ultraflex นะครับ แกนแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงนะครับ เท่ด้วยนะฮะ แล้วก็ชุด ไฮดรอลิกเป็น C First ท่านสามารถเปลี่ยนกระปุกไฮดรอลิกชุดเนี้ยนะครับ เป็นไฟฟ้าได้นะครับ เวลาเลี้ยวเนี่ยฟองอากาศก็จะไม่มีนะครับ แล้วท่านถ้าท่านยังไม่พอใจอีกท่านสามารถใส่ ลิงก์เข้ากับจอตัวนี้นะครับ เป็น autopilot ได้ สมมติท่านจะไปไกลๆเนี่ยหลักแก๊สหรืออะไรของท่านเนี่ยนะ ท่านก็ mark ตำแหน่ง GPS แล้วให้มันวิ่งไปเลย แล้วถ้าท่าน ตัว autopilot เนี่ยไม่แพง 5-6 หมื่น นะครับ ซึ่ง 5-6 หมื่นเนี่ยสามารถต่อเข้ากับตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องเป็นไฟฟ้า ไม่จำเป็นต้องเป็นไฟฟ้านะครับ ท่านซื้อ 5-6 หมื่นสั่งเราเราใส่ให้ ตัวนี้ก็จะลิงก์เข้าเป็น autopilot ท่านใส่พิกัดแล้วท่านให้มันวิ่งตามองศาของมันนะครับ มันก็จะวิ่งให้อัตโนมัติเลย โดยท่านที่ไปคุยเมาส์มอยกับเพื่อนได้นะครับ ก็สามารถลิงก์เข้ากับตัวนี้ แล้วก็อัปเกรดเป็นไฟฟ้าได้ ก็จะนิ่มเลี้ยวง่ายเหมือน เรือนอกครับ ที่เขาขายกัน ทีนี้ เสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้าคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยเป็นสายเกียร์นะครับ 33C นะครับ ก็คันเร่งปกติ trim อยู่ตรงนี้2อัน เนี่ยนะครับ trim 2อันซ้ายขวา กุญแจรีโมทแยกนะครับอันนี้เป็นemergency stop เกิดหลุดนะครับ จริงๆต้องผูกเชือกแล้วก็หิ้วไว้กับแขนนะครับเหมือนเจ็ตสกี แต่ตัวเนี้ยที่อยากจะแนะนำก็คือตัวนี้นะครับถ้าท่านบอกว่ามันแข็งบางท่านไม่ชอบหรือว่าเป็นที่แบบ เป็นมือใหม่นะครับบางทีตรงนี้มันแข็งบ้างมันเป็นสายเกียร์สายเกียร์เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบมันจะมีแข็งและทน ส่วนใหญ่จะเป็นของญี่ปุ่นแข็งและทนแต่ถ้าเป็นของจีนหรือของไต้หวันอะไรพวกนี้บางทีมันก็จะมันแล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางทีมันก็นิ่ม แต่ว่า มันก็ขาดเร็วแต่ถ้าไปขาดกลางทะเลมานี่ก็เซ็งนะครับก็แก้ไขกันไป แต่ถ้าแก้ปัญหาอีกอันนึงเป็นเรือส่วนตัวนะครับ ก็เปลี่ยนเครื่องสั่งเครื่องตัวหลังเนี่ยนะครับ2ตัวเนี่ยครับเป็นไฟฟ้า ถ้าท่านสั่งตัวนี้เป็นไฟฟ้าเนี่ยตัวนี้ก็จะได้เป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็จะนิ่มมากนะครับ ท่านก็จะขับเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังเนี่ยสบาย มากเลยนะครับเหมือนรถยนต์เลยนะครับ ทีนี้กลับมาที่ตัวนี้ นะครับจอ GPS นักตกปลาต้องมีนะครับ ตัวนี้ โซน่ามี3รุ่นนะครับก็คือเป็น 3 in 1 นะครับมีโซน่า side scan แล้วก็ deep scan Autopilot ถ้าท่านจะใส่ก็จะบังคับทิศทางได้ตรงนี้นะครับ ชาร์ตปกติก็ mark waypoint อะไรก็ mark กันไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้ตรง info เนี่ยนะครับตัวนี้คือ ซึ่ง Honda ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ ถึงยี่ห้ออื่นก็มีเหมือนกันแต่ว่าบางทีมันเอื้อมไม่ถึงนะครับถ้าอย่างเช่นเดี๋ยวนี้นะครับจอตัวนี้ 30,000 กว่าบาท 3-4 หมื่นตัวเล็กสุดแล้วท่านก็ต่อสาย NMEA 2000 นะครับลิงก์ไปที่หลังเครื่องไปที่เครื่องท่านก็จะสามารถอ่านความเร็ว นี้เป็นของ GPS ท่านสามารถอ่านรอบอ่าน อุณหภูมิอ่านน้ำมันเครื่องอ่านแบตเตอรี่อ่านการกินน้ำมันได้หมดเลยซึ่งบางทีตรงเนี้ยเราโละทิ้งได้หมดเลยเราไม่จำเป็นต้องมีละเพราะเราซื้อตัวนี้ตัวเดียว นะครับ ยี่ห้อเกือบทุกยี่ห้อเดี๋ยวนี้ก็ลิงก์กับ Honda ได้หมดแล้วทุกยี่ห้อนะครับ ทิมก็บอกนะครับบอกหมด ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเอาแดชบอร์ดแบบไหน นะครับ เนี่ยครับแดชบอร์ดมีตั้งหลายอย่างให้เลือกวัดความเร็ววัดความลึกน้ำบอกหมดทุกอย่างเลยนะครับ น้ำในบ่อปลากี่องศาอุ้ยบอกหมดน้ำมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้ำมันเครื่องเป็นยังไงบอกหมดเวลาบอกหมดนะครับ ซึ่งผมว่ามันเจ๋งมาก ที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือท่านถ้าท่านเป็นเรือทัวร์หรือท่านที่ท่านให้ลูกน้องขับนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถบอกทริปได้ว่าทริปที่ท่านใช้เนี่ย ท่านใช้ไปกี่ลิตรนะครับใน season เนี่ยคุณท่านใช้ไปกี่ลิตรแล้วลิตรอะไรยังไงทริปที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเครื่องซ้ายเครื่องขวาอะไรเงี้ยมันจะคำนวณจาก ECU ของเครื่องเรือนะครับ ซึ่งผมว่า มันสามารถตรวจเช็คตรวจสอบ การทำงานของเครื่องของการกินน้ำมันเครื่องได้ง่ายมากท่านสามารถเช็คเป็นลิตรได้ใกล้เคียงนะครับ ซึ่ง เราอยากให้ท่านมีนะครับ จริงๆตัวนี้ยี่ห้อนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาเลยนะครับ แต่ว่าผมเล่นแล้วผมส่วนตัวผมชอบ นะครับ แล้วก็ถ้าท่านมี3จอนะครับจอใหญ่อีก2จอเนี่ยนะครับท่านสามารถซื้อ C-Map ก็คือไอ้ map ไอ้ memory card อันเนี้ยนะครับ1อันเนี่ยนะครับใส่แค่เครื่องเดียวแล้วท่านก็ลิงก์เข้ากับจอที่ผมเว้นช่องเอาไว้ให้เนี่ยนะครับ แล้วก็ลิงก์เข้าไปโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม แล้วเดี๋ยวนี้มันจะมีเข้ามือถือท่านสามารถ mark waypoint ในมือถือแล้วท่านก็มาโยนเข้ามาในนี้ซึ่งมันกดงานง่ายมากนะครับ ถ้าท่านมีจอใหญ่ๆ2จอตรงนี้นะครับ12 นิ้วเนี่ยนะครับถ้า12 นิ้วตัวถูกสุดนะอยู่ประมาณแสนแสนต้นๆนะครับ ถ้าตัวใหญ่กว่านี้ก็แสนสองแสนก็ว่ากันไปท่านก็ไป ดูสะใจครับจอใหญ่ๆเข้าระบบกับเครื่องเสียงได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีวิลลาสแต่ นะครับทุกอย่าง มาตรฐานของนักตกปลาก็เรือลำนี้ก็ค่อนข้างครบนะครับ จอใหญ่ๆข้างบนก็จะเก็บของได้อีก มีสปอตไลท์นะครับท่านจะเอาตกหมึกอะไรท่านก็แจ้งเรามาเราสามารถทำให้ท่านได้ ฝา hatch นะครับเก็บของนะครับกันน้ำด้วยนะครับ เครื่องเสียงบอกไปแล้ว ฝา hatch ตรงนี้ก็ยังเก็บของได้อีกอันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวหลังคาเนี่ยนะครับเป็น vacuum infusion นะครับตัวเรือก็เป็น vacuum infusion นะครับ แข็งแรงครับขึ้นไปเหยียบกระทืบได้เลยครับ ตัวโครงสเตนเลสตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราตั้งใจให้ทำไว้ตรงเนี้ยเพื่อให้เข้ายึดกับตรงด้านข้างเรือเพราะว่าเวลาขา เราเดินกันเร็วๆเนี่ยครับ มันจะได้ไม่เตะ นะครับก็เป็นเพราะว่าผม เป็นกังวลกับการที่ท่านจะเตะโครงสเตนเลส มากเราก็เลยตั้งไว้ด้านข้างนะครับซึ่ง แข็งแรงมากนะครับ ท่อ2นิ้ว ยึดกับด้านบนนะครับ พูดถึงสเตนเลสเดี๋ยวขอกลับไปถังน้ำมันหน่อย แป๊บนึงนะครับ ถังน้ำมันอันนี้นะครับ กับถังน้ำเนี่ยนะครับถ้าเกิดโดยปกติแล้วเรือนอกหรือเรือส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะไม่มีถัง น้ำมันเนี่ยเขาจะฝังกับท้องตัวเรือไปเลยท่านไม่สามารถเอาออกมาได้นะครับเวลามีปัญหาถังเชื่อมไม่ดีหรือเกรดคุณภาพถังน้ำมันห่วยเนี่ยถ้ามันรั่วขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเรื่องใหญ่ แต่ถ้าลำเนี่ยของผมเนี่ยนะครับ ก็สามารถ ยกถังน้ำออก ยกถังน้ำมันออกมา service ได้แล้วก็ยัดกลับเข้าไปเหมือนเดิมได้นะครับ มันก็จะทำให้ท่านดูแลรักษาเครื่อง น้ำมันเรือของท่านง่ายขึ้นนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินวนรอบเรือให้ท่านดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ ทางเดินด้านข้างกว้างใหญ่นะครับ พื้นเรือสามารถเล่นลายได้ด้วยนะครับ ถ้าท่านอยากเล่นลายเป็นลายเส้นๆเหมือนทีกนะครับก็สามารถทำได้ เนี่ยที่นอนตรงนี้นะครับเริ่มเลยครับท่านสามารถเดินตกปลาได้รอบลำนะครับ ใหญ่ครับ รับรองท่านพาครอบครัวไปลูกท่านไป สบายฮะ ช่องปลาเป็นตรงนี้ก็ให้ลูกท่านเล่นดูปลาได้นะครับ เท้า ตรงนี้ก็จะเป็นที่หนุนเท้านะครับท่านจะยืนขับหรือว่านั่งขับก็แล้วแต่ ลมโก่งเย็นสบายเลยครับ ได้เลยครับโอเคถ้างั้นขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ